สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูการขุดลอกอ่างเก็บน้ำ พี่หลงครับ พี่หลงไปแล้ว ไอ้หนุ่มตี๋เจอกับไอ้หนุ่มซามูไร ลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซีย SANY SY215C Super ACE ครับ เจอกับมาแคน SUMITOMO SH210 F6 อ๋อ เห็นได้ว่ามีดั้มตั้งรับเนี่ย ซีรีส์ 500 แล้วก็พี่หลง FN 527S 10 สปีด โอ้ แล้วก็มีสิงห์ไฮเทค มีร็อกกี้ ก็ถือว่ามาเจอมวยถูกคู่อีกคู่หนึ่งครับ เครื่องยนต์นั้น 4 สูบเทอร์โบความเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบชาร์จระบายความร้อนด้วยน้ำกันทั้งคู่ครับ SUMITOMO SH210 F6 หรือว่ามาแคน มาแคนก็ตัวท็อปนะครับ มันจะมีขีด 6 กับ F6 เนาะ ถ้ามาแคนนี่ท็อปครับ SANY SY 200C โอ้ 215C น้องโทษที เอา แล้วก็มีซูเปอร์ X นะครับ นี่เขาเขียนว่าซูเปอร์ XM อ่ะ พี่หลง พี่หลง โอ้ ดินขาวโบ๊ะเลย ราชาบ่อดินเยอะมากครับ เอาพุโซ พุโซตาหวาน อึ๊บ SY 215C Super ACE โอ้ นี่ก็ 158 พลังม้า Sumitomo ก็ 157 กว่า อ่ะ พอกันพี่น้องนะ พลังม้าพอกัน วัดรอบเครื่อง Sumitomo ใช้ 4HK1 ครับนะ เป็นอีซูซุ 4 สูบเทอร์โบความมันเร็วเหมือนกัน พลังม้าพอกัน วัดรอบเท่ากัน K7V ครับสำหรับ 215C Super ACE ส่วน Sumitomo นั้น K3V ครับ ประกอบที่อินโดนีเซีย ส่วน SANY นั้นประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่ครับ จอโชคชัย เจ้าซีรีส์ 500 ครับ 344 จัดเต็มกล่องเหมือนกันครับ สวดทรงองค์เอว สเปค SANY อาจจะใหญ่กว่าครับนะ 210 กับ 215 22 ตัน ก็พอๆ กันนะ ต่างกันแค่ 5 เอง <laughs> ส่วนช่วงล่างนั้นไบเทค 80 เซนเหมือนกันครับ แต่ว่า SANY ACE นั้น roller 8 ตัวครับ carrier 2 SUMITOMO 7 นะครับ roller 7 carrier 2 นี่ก็เป็นสรรพคุณของเขาหรือว่าสเปคของเขาคร่าวๆครับนะ หลอดไฟ LED สำหรับ SANY SUMITOMO นั้นหลอดไฟก็อาจจะยังไม่เป็น LED ครับนะถ้าเทียบดูมันก็มีความขลังกันคนละอย่างครับนะ <laughs> มีความเร็วมีความแรงคนละอย่างกัน แต่ถ้าดูแล้วก็ตามสเปคนี่ SANY นี่ 0.93 อ้าว เอ้ โซ่โอ้แต่เปลี่ยนหน้ากาก FN 527 S10 Speed ราชาบอดินครับ โอ้นั่นก็คอมมันเร็วได้ไหมน้อง JO 5 E ขีด TA 155สำหรับ Super X อ๋อ โอ้ SANY ก็ดูใกล้ๆรอนะ จัดว่ารอทั้งคู่เลย 0.93 ลูกบาศก์เมตรสำหรับ bucket ของเขา SANY SY215C Super ACE SUMITOMO F6 นั้นก็ 0.90 ครับ ดูใกล้ๆรู้สึกว่า SANY จะใหญ่กว่านิดนึงครับนะ น่าจะหนักกว่า ครึ่งตันหรือเปล่า อ่ะ พี่หลงตั้งรับครับ สวดทรงองค์เอวก็สดทั้งคู่พี่น้อง Super ACE จะหนักอยู่ประมาณน่าจะ ไม่ถึงว่าชั่วโมงบินน่าจะยังไม่ถึงหมื่นทั้งคู่นะครับ ตักเข้าไป โอ้ มาแคนครับมาแคน ดูแลโดยลีดเวย์ครับ SANY นั้นดูแลโดยแม็ก SANY ครับ ค่าตัวนั้น ถือว่าไม่แรงครับไม่แรงสำหรับ SANY ส่วน SUMITOMO ก็เป็นแบรนด์ ญี่ปุ่นนะครับนะ กับ Made in China ครับ Made in Indonesia เอ้า โอ้ ต้องหลบก่อนน้องหจก.มีสวัสดิ์ก่อสร้าง 2009กำนันเทวดาเอ้า ราชาบอลครับ ลง ไปเลย K3V กับ K7V ครับ ตัวเดินขายยาบ้า น่าจะขายยาบ้ากันทั้งคู่หรือเปล่า ขุดลอกตอนนี้ครับ โอ้ ลึกนะ ตรงนี้ลึกครับ โอ้ FM 1J วางโบก็ 23 แล้วครับ สำหรับสิงห์ไฮเทค โอ้ ร็อกครับ ร็อก ร็อก 24 ร็อกไม่มีวันตายครับ ว่าซานเพิ่นว่านะ <laughs> ลูกทุ่งไม่มีวันตายพี่น้อง แต่ไปกันหมดแล้ว อ่ะ ว่าซาน บอกไปทั่ว 0.93 ลูกบาศก์เมตรสำหรับ SANY SY215C Super ACE จัดจ้านกันทั้งคู่ครับ นะ <laughs> เดี๋ยวต้องเรียกช่างกล้องมาดูแล้วในเรื่องพวกกี้นี่ เดี๋ยวจะไปรีวิวอีกมุมหนึ่งครับ ให้ได้ดูสามคันเลย อ่ะ โอ้ ซูเปอร์เอ็กซ์นี่ อ่ะ เห็นว่าเครื่องเล็กที่สุดครับ คันนี้ นี่ 195 ว่ะ โอ้ เดี๋ยวต้องวิ่งตาม พี่น้องต้องวิ่งตามมาคันนี้ ร่วมด้วยช่วยกันครับ ช่วงนี้ฝนตก ต้องรีบหน่อย ดีครับ พอขุดไปสัก 2 เมตร 3 เมตรเนี่ยดินแข็งโป๊กเลย วิ่งได้ครับ ร็อก XZ 240 HP Super Rocky แชสซีใหญ่สองเพลา โอ้ สบายๆ ครับ ต้องการ SANY กับแม็ก SANY นะครับ ปัจจุบันมี 204 205 HDPC แล้วก็ 104 ครับนะ แล้วก็ยังมีมอเตอร์เกรดเดอร์ มีรถตัก รถบด รถเกรด ครบวงจรนะครับ แล้วก็ยังมีเครนด้วย โอ้ ดูท่ายืน อ๋อ FM 1J วางโบพี่น้อง 23 เหลือเฟือครับ นี่แต่งรอนะ รถดำส่วนใหญ่มีแต่ยุค 90 สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ต้องใส่ดินแข็งไปก่อน แล้วก็ตามด้วยโคลนครับ อ่ะ พี่หลงครับ พี่หลง โอ้ นี่ตระกูลฟุโซมาเลย ว่าตระกูลมิตซูบิชิ สี่คัน <laughs> ซูเปอร์เอ็กซ์ครับ JO5E-TA K3V นะครับ เป็นฮีโน่ของมันเร็วกัน 155 นี่ 158 นะครับ 157 กว่าก็ 158 เหมือนกัน <laughs> อ๋อ ถือว่ามวยถูกคู่ครับ เรื่องสเปค เรื่องเครื่องยนต์ หรือว่าพลังม้า สามเสือนี่ ก็ถือว่ามวยถูกคู่นะครับ วัดกันได้เลย ความเร็ว ความประหยัด สมรรถนะ ก็แล้วแต่มุมมองพี่น้อง แต่ว่าเรื่องค่าตัวก็แตกต่างกันอยู่แล้วครับนะ ก็ลองสอบถามได้ SANY ก็แม็ก SANY SUMITOMO ก็ลีดเวย์ครับ จัดให้ โกเวโก้ก็อาริยะจัดให้พี่น้อง ชอบแบบไหนก็จัดไปครับนะ ผมก็รีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน โอ้ กว่าจะมารีวิวได้นี่เดินทางมาไกลนะ เอ้า พี่หลง ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะลงไปใกล้ๆ หน่อย เรารีวิวก็ต้องแอบๆ หน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันอันตราย ต้องขึ้นอยู่ที่สูง โอ้ สนใจดูได้ครับ YouTube หรือว่าเพจ หรือว่าริวชาติเจริญทรัพย์นะครับ Excavator and Truck ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ